สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ 1 คัน Toyota Vios นะครับ มือเดียวป้ายแดงปี 2013 เป็นรองท็อปนะครับ 1.5 ออโต้ตัว E นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้สภาพสวยสีขาวนวลเงางามแบบนี้นะครับ ขัดเคลือบเรียบร้อย เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ คันนี้ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ 127,000 กิโลเมตรนะครับ ผ่อน 4,900 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปี เครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ 269,000 บาทนะครับสำหรับเงินสด รถสวยมากๆนะครับ คันนี้ภายในงามๆเลยครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ เบาะหนังสีเบจสภาพงามแบบนี้นะครับ สว่างสบายตา ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆนะครับ ใครชอบใครสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไมล์แท้แน่นอนไม่มีกรอนอะไรอย่างใด 127,000 กิโลเมตรโดยประมาณ รถอยู่ในสภาพที่สวยจัดสภาพงามจัดจัดได้จัดไปเลยนะครับ สวยขนาดนี้จะถูกใจสมาชิกบ้างหรือไม่ลองพิจารณาได้เลยครับ ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆเครื่อง1,500เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างนิ่มๆนะครับ มาชมก็ได้มาเช็คก็ดีนะครับ ทดลองขับได้เลยครับ เครดิตดีรอรับรถไปใช้งานได้เลยครับ ผ่อน 4,900 โดยประมาณนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบ Vios ชอบความทนทานดูแลง่ายๆขับประหยัด ตัวนี้สนใจโทรได้เลยครับไลน์ก็ได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ 269,000 บาท ผ่อน 4,900 โดยประมาณ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขัดเคลือบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ กับราคาและสภาพบวกกับปี 2013 นะครับ และที่สำคัญคือ Vios ทนทานดูแลง่ายอะไหล่หาได้สบายใจ ดูแลกันไปใช้กันไปได้ยาวๆแน่นอนนะครับ สวยระดับนี้ก็นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับ ยังมีรถมานำเสนอให้กับสมาชิกที่ยังไม่ชอบคันนี้ก็รอคันต่อไปนะครับ เราคัดรถสวยเช็ครถดีอย่างมีคุณภาพ ที่สำคัญเราราคาไม่ตึงแน่นอนนะครับ ลองเทียบเคียงสภาพดูราคาที่อื่นก่อนได้เลยครับสำหรับคันนี้นะครับ คัดสวยเช็คสวยนำมาฝากแล้วนะครับ สมาชิกชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ไม่สะดวกเดินทาง ไม่อยากเดินทางไม่อยากเสียเวลานะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ รับรองว่าคัดรถสวยเน้นคุณภาพแน่นอน ใครชอบเข้าใจโทรได้เลยนะครับ จองจัดไฟแนนซ์ได้ทั้ง ทุกจังหวัดนะครับ ได้ทุกจังหวัดนะครับ นี่เลยครับไมล์แท้นะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หรือขอน้ำใจจากพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปมานำเสนอต่อไปนะครับ กับรถสวยๆคัดคุณภาพนำมาฝากนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยชนนะครับ และก็ไม่เคยชน เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะครับ